โอ้ เกินไป ยกขึ้นเมืองแน่ยกขึ้นเมืองแน่ เอาไปครับ ดูหน่อยดูหน่อย ไปไหน ไอ้กินปลาใช่ปะลือ เจ้าคนบ้านใดเจ้านั่น
คนจังหวัดตากหมดละ
เออตามคนแหละ
ก็เลยมาปนกับเขาจุนี้
มาจะไหนนอนเลาะลัดทงมาจิตี
<laughs>
ออเดอร์เขาจะออเดอร์ก่อน
ไปโม่คะว่าเด็กคน
แคนเซิลดิ
หาซื้อ ได้ไม่กินหลด
สวัสดียามเช้า คิดก็ตกปีน่ะ
บ่เอา
ห่างจัง
เดี๋ยวครับ สโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ดครับ มื้อนี้เฮามาสูบสาครับผม สาเปิดฤดูกาลประจำปีนี้ หลังจากคลิปก่อนที่เฮาถ่ายไป น่าจะสัก 8-9 เดือนที่แล้ว แม่นบ่ 8-9 เดือนเนี่ยเนาะ คลิปก่อน เขากลับมาแล้วตอนนี้
ให้ไปโดนโดนจัด
จน ให้กันไปโดนจนมาเปิดฤดูกาลไปแล้วตอนนี้ อยู่กับผมพิธีกรหลัก ปอนเองเอ้ยปอนเมา นะครับแล้วก็ตากล้องปีโน่นหนึ่งเมืองตันเดียว <laughs> อาจวบเพชรเมืองตากครับ อันวังครับ ปากำเบียนเฮลซิงครับ เจมแห่งครับ เจ้าเฮ็ดเอียง
พักเต้
คาดการณ์ว่าจะต้องนอนขึ้นเช่นเคย แม่นบ่ ครับผมสะเนี่ยครับ ยังพอกันไหมครับ
ทางนี้ไม่อยู่สุดจบตอนนั้นมาใส่มันมี บ่มีบ่มีบ่มี มาสุดจบ ย่างไปเตะยินนี่ เดี๋ยวออกกันตัวมาถึงมันเนาะ เอ๊ะ มันบ่อย มันตกหมายมันใส่ไปแล้วบ่เนาะ
ตีดึกเด้อ
ฮะ
ตีดึกเด้อ
ตอนนี้กำลังตามหาแต้มแรกอยู่ครับ หมายที่สองแล้ว ถ้าได้อยู่
นี่เนี่ยไม่เนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เขาหากับแกมแรกนี่ครับ หมื่นเศร้าเอาสิได้กินปลา
มึงไม้เด้อ
นั่นใหญ่เนาะ หมื่นเศร้าสิได้กินปลาเนาะ
มึงไม้ เอื้อเอื้อ
หูไก่
วันนี้เขาจะปิ้งหนู
หูไก่
การ
ภารกิจล้มเหลวครับมื้อนี้
มันเป็นภารกิจเริ่มเหลวภารกิจล่มจม
มื้อนี้เอาบรรยากาศไปก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาหนู
มันมีบ่ได้
มื้อนี้บ่ได้มื้อนี้บ่ได้
ขาดเครื่องแล้ว
ว้าวเนี่ยนั่นนี่ดิ
อีกเครื่องหนึงจะไปทางไหนเนี่ย
บ่ตายเลย
มันไปเลย นี่ลงแหละพี่
จะตายอยู่หรอก
มันหัวเว้ย
ผมบ่เห็นหัวเนาะเห็นเครื่อง
ตอนนี้เราเลยทำการมาหาฟืน เพื่อที่จะใส่เป็นเชื้อเพลิงในค่ำคืนนี้ครับผม ฟืนไฟก็บ่รู้ว่าขอให้เด้อครับเด้อ <laughs> ขอให้เด้อขอให้เด้อครับ
มันดึงดังได้ถึง
สวัสดียามแลง
เก็บไปเก็บเนี่ยเขาไปบ่
ตอนนี้อยู่ในช่วงการสร้างฐานทัพ เพื่อที่จะอยู่อาศัยในคืนนี้
เก็บบ่เป็น
เก็บบ่ได้
สวัสดียามแลง
มื้อนี้เขามีอหย่างกินบ่
มีหลายอย่างพี่น้อง
นี่
หนูอยู่ไส
หนูยุดหนูก็อยู่ในหูมันนะ แต่ว่าไม่ได้
ยังบ่ไปเอา
ก็ยังไม่ได้ไปเอา
ผิดแผนเอาได้กินลมเร็ว มื้อนี้มีไอ้ไก่บ่เก่งแม่นบ่นี่
ไก่เก่งอยู่ไก่เก่งอยู่ไก่เงินแสน
ตรงเย็นเย็น
ผีเงินแสน
มีเงินแสนมาแล้ว
แต่เงิน
ชนะ
แพ้
เวลาเขาซ้ำเลย
ไปแดกบ่ว้าวอะไรผู้เฒ่าเปรี้ยวเนาะ
แพ้กันนำมันตัว
เวลา2 ทุ่มกว่าครับ
ต่อไป
กับแคมป์ของเรา
แม่ดูดิ
แคมป์เถื่อนครับ
ใส่แทบเลย
เจมส์เอาไว้ไม่เป็นไร
เอาอยู่ให้ครับ
เอาไปชิมนะครับ
ห่อนวะ เดี๋ยวต้องอะไรใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยว
น้ำมันเลยจอมเนี่ยบุรด
เอาอยู่
ยัง
ครับ
ตับกินไรกินไตกินเรื่องได้มันมันกินอะไรกินได้
กินตับไปยังเกาะ
กินตับกินไรกินไตกินลืม
กินไตลงสัก
ให้ตังเลย ครับเงียบ
กินไตกินตับกี่ไรกินไตกี่ลืม เออ ไปสิกินไต ก็สิลืมเขาไปจากใจ
ไหนมาซื้อบ่ได้เด้ จะหน่อยก็ขายกันมาซื้อบ่ได้เด้
วันนี้เราจะพาไปชม แคมป์เถื่อนแคมป์คนงานก่อสร้าง ว้ามันที่พักอาศัยของเขากัน นี่อันนี้แคมป์ของเจมหาครับ เอาไปครับตากล้องนอนดิ สบายละมือนี้
กว่าแห้ง
แคมป์ปลาจวบเพชรเมืองตาก เอา
แม่นอยู่เลย มันคนละ
อะไรไง ผมเปิดอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันก็กวางอยู่เลยอะเนาะ พอดีพอดี มินิมอนเนาะ เดี๋ยวแค่ไปบังก่อน เปิดสองถ่ายออกเนี่ยพี่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต เป็นไร ไปมาน่ะ มีหอหน้าต่าง
สัตว์ปัด
เจ้าก็จะเปิดไปได้บ่ รับลมรับลมดิ เต้นที่ให้เทคที่สุด
ห้องไห้เลย
โอ้ย
ฟังเสียงฟังเสียง
ว่ามันสิขาด
ฟังเสียงหูด
ยังไงล่ะพี่ลี่มันของแท้เลยพี่นี่ นี่บ่มีหยังหลายนอนผู้เดียว สบายใจ ลูกเมียบ่มีเนาะ สองคนก็ได้อยู่
ขนาดขนาด
บ่ได้ซื้อ โอ้ยย่ำน้ำมาเลยสิแล้วเว้ยต้องแงก็นอนตัวเนาะ ฟังเสียงได้ดิ ปวด เราสิขาด
ส่วนนึง
เดี๋ยว
นั่งคุยกันน่ะ
ไปถามมันกันต่อสิเฮ็ดหยังต่อไปนี่ เพราะตอนนี้มันก็
นั่งจุ่ม
3-4 ทุ่มแล้วเริ่มกึมๆแล้ว นะครับ
อาจจะมีซีรีส์ก็ภาษาเหนือเจ้าเหรอ
เอาทางมา ไป ไหนคือบ่อยากดอกมันหนาวต้องกิน แก้หนาวได้
ตุ่มมาตุ่มไปนอนตุ่มอยู่นี่
ผ้าห่มบ่แก้หนาวติ เนี่ยผ้าห่มแก้หนาวบ่ได้ติ
มันคนละอย่างกันครับ ปิ้งปลาให้กินแซ่บแซ่บ จะกินได้บ่ได้เมาล่ะ
เถียงก็มีดิเถียงผู้ใดดิ
ผมก็เถียงเขานี่ละ มายืมกันเด้อพี่น้อง
บ้านเฮาเนาะ
แค่ยืมเขียงไม่ขากันเถอะมันขาตัว
มือตอกลงรอ
อืมจังเลย
โอ้ยเจ้าสุดยอดอีหลีวะ เอ้ยล่ะ อี
ธรรมดาเด้
เบิ่งดีๆเด้อ
โอ้ยนี่มือ
ไม่ลื่นมือนะ เกือบเกลือจักโลนึงกันเด้อพอ
มันจะมาเป็นปลาทะเลบ่เนาะ
เราเฮ็ดเอาเท่านั้นเด้เขาไปเตะเบ็ด
จัดการ
เกี่ยวแน่ๆเกี่ยวแน่เรา
อ้วนแล้ว
เอาเกี่ยวแล้วไปเป็นกองนี้นี่
เอามือละไว้ละ
เอายีรา
ตอนนี้กำลังเห็นยังครับพอ
จี้เข่าจี้เข่า
เขาจี้สูตรได้นี่มันมีสูตรอยู่บ่
สุดนนเฮีย
โอ้ บอกรุ่นเฮียสัตว์เจ้าคนบ้านใดเจ้านั่น
คนจังหวัดตากหมดละ
เออจากเพิ่นแหละ
ก็เลยมาปนกับเขาอยู่นี่
มาจะไหนนอเลาะลัดทงมาจิติ
<laughs>
มาเตะงัวเลย
มาไต่หนู
มาดีไหม
มาไต่หนูพ่อคนนเฮียแล้วเมื่อกี้มากินจี้เขา
ว่าไต่หนูยังบ่เป็นทันใดอยู่
โอ้ย
อุ้ย
บ่ได้ต้องไปเตะน้องเขาบ่
เอาไปกอกหนูมันว่ะ
โอ้ย บ่ได้กินหนูจ่อยดิ บ่ได้กินหนูครับว่าซั่น
กลับไปกินหนูบ้านละ
ไอ้จี้เขาจ่อย
มันห่อนมือมันว่ะไว้ได้
พอจวบจี้เขาจังไดอีกก็มาจี้จังซี่ จี้ทิ่มจี้ขวางอีหลีว่ะ
นี่พ่อจบจี้นี่ก้อนนี้
บ่แม่นดอก
ก้อนนี้แซ่บแห้ง
มึงเนี่ย เอ้ยจี้ไปรีบจี้ไปหัวเดียนนี่นี่โอ้ยบ่เสียดายเขาเลยเจ้านี่ เด้อเด้อเจ้านี่อุ้ย
นี่ของพ่ออันนี้ของอันนี้
เหมือนคนเดียวก็ผิดไปเลย ครับ ผมจะหากับแกมแรงเอ้ย กับแกมขึ้นนี่ นี่แหละ เฮียจ่อย
โคตรเก่งด้วยว่ะเอาตีลัดทั้งนี้ไปแล้วกันจังบ่กลับไป มันคือสนาม
แม่ตัง ไม่ใช่ล่ะ คือกลางตัวพี่น้องไม่ดอก
โทษโทษพี่น้อง
โอ้ยอะไรดิ
หาแล้วหาแล้ว
ฝั่งนี้
เอาเรื่องเลย
ได้แล้วนึง ได้แล้วได้แล้วแต่ว่าคุณแห้งเลยดิ
น้ำมันบ่ไหล
อย่าว่าทุกเลย อันนี้ตัง
มันบัด เฮ้ย
คำไปเบิ้งงูเห็นหัวลอยขึ้นมาเมื่อกี้นี่
มันแก้ม
ตายไปนี่ตายหรือบ่ตายดิ
มึง โอ้ย
มันคือมันน่ามีหนังวะ
บ่ มันเบิร์นมาแต่ผู้ หลอน เอาเฮีย
นี่
โอ้โหโทษ
หางรถไถเด้อ
ไปไหน ไอ้กินปลาซิปิลี่ เอ้ย
เนี่ยเป็นนุ่มเลย
เขาจี้ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วครับผมนี่ สำหรับค่ำคืนนี้ อันนี้ ไฟจัวเพชร ขี่ไล่แห้งเฮ็ดพิมพ์เฮ็ดขวางคนเฮานั่นอันนี้จี้เขาจี้ซ้ำนี่
บ่ใจเด้อ
บ่ใจเด้อ
เข้าใจดื้อ
โอ้ยนี่อันนี้จะงามนี่เว้ยบ่เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้บ่ได้เอ้ยจวบมากินเขาจี้ไปจวบ
เออ
กินเขาจี้เขาจี้
ที่กองมาหันน่ะ
บ่เขาจี้อยู่นี่แหละโอ้ย
บ่ใช่ พ่อบ่ได้จีเด้อ
นี่แหละ เดี๋ยวพอกันมื้อเช้าครับผม ไป เอ้ยสวัสดียามเช้านะ
สวัสดียามเช้า
รายงานสถานการณ์สดครับตอนนี้ น้ำลงประมาณ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับ เราจะทำการ ขอดน้ำ โดย เครื่องหน่อยนะครับ วางให้น้ำไปเนาะ
ว่างแนะนำเลย
หาคอนมาห้องเลย ไม่คอน
มันแกนนี่เลยดอกมันแกน ได้บ่พี่น้อง
ไม่ต้องกลับคอนเมื่อกี้
น่ารัก
ถึงเวลาทำการแสดง
อย่าบอกเด้อ
ยังบ่ติด ไอ้ยังครับ
มื้อนี้เมื่อได้ปลาเฮาก็กินหอยก่อนจักหน่อยก็ได้ปลาดอก
อีเลยติไอ้ไข่สิกินหนูนะ ติว่านนะ อันนี้กินเอียงเหมือนดิ
กินหอย
เนื้อครับมาหาปลากินเนื้อ กินไก่ไปสั่น คนหาปลามากินปลาเนาะอันบ่ กินแนวอื่นไปสั่น
กินเนี่ย
กินเนื้อกินไก่ไปสั่น เอาคนหาปลาเนาะมาสิกินปลา เนี่ยคืออุปสรรค ของเฮาคือ หญ้านะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ เต็มสา เต็มสาบนปลายหญ้าเต็มสา จังบักสัง น่ากินเสาบ่นี่ น่ากินเสา
แนวกินข้าว แนวกินข้าวเฮา
อุ้ยมันสิออกเลยดูขึ้นแดงจังคืนว่ะ ออกอากาศมาได้เขาดิ ก็จะสิแบนเอา เอ้ย น่ากินเสาสันน่ากินเสา
นี่นะแนวให้กินข้าวเฮา
เอาอย่างนี้ใส่ฟิลเตอร์ขาวดำมาไหม
ชิมดู
โอ้จะชิมหน่อย
บ่ เอาเลยเอา เสร็จได้กินแซ่บอยู่แล้ว เอาได้ เออมันเย็นกว่าเอาข้างได้เลยเอาทั้งนี้มันเลย
ว้าว ยายเอ็นพี่น้องกินเขาได้ปะยาย
มาเด้อพี่น้องป้องไปมากินข้าว
เป็นยังคือต้องบอกว่าป่องไป
อย่ามาหลายเด้อ กับข้าวไม่น้อย
<laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ฮื้อ เฮ้อฮื้อหญ้า นะครับผม แล้วก็จะหาปลาไปนำเลย เนาะ น้องนี่น่าจะกำไรอยู่ครับ กำไรหาย <laughs> อันนี้คือปัญหาหลักของเรา ในการหาปลาในครั้งนี้ ที่เห็นแบบนี้วะ เฮ้ยเตรียมหลังไอ้เตรียมใหญ่รอด แกไม่รอดเนี่ยคนอีสาน โอ้คนนี้ไหม แกไม่รอดเนี่ยคนอีสานพกำ จัดการ เอ้ยกล้องมึงเนี่ยกล้องมึงเนี่ย
มาเข้าเลย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ไหนนะเว้ย
เอาเบิ่งแน่ เอาไปครับ ดูหน่อยดูหน่อย ยกขึ้นเบิ่งไงนะยกขึ้นเบิ่งนะ ยกขึ้นเบิ่งนะยกขึ้นเบิ่งนะ ยายจวบเอาขึ้นเบิ่งนะ เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห เกินไป เกินไปเกินไปเนี่ยนี่
โอ้ โห เทพ เสีย นี่เลยขายมาใส่นิดเลย มันจะ10 โลเนี่ยซื้อดิเลย ตักงานฟังมือบ่เลย
มันบ่น่าแก่นปานนี้วะ แต่ก่อนบ่แก่นปานนี้เด้
ดูหูปีนแกนไปเลยดิ ที่ไหนแกนก็นี่ มันแห้งแล้ว 50 บาทได้10 โลนี่ดีมาก500แล้วกัน
มันบ่ฮอด10อยู่ติ นี่เขาจะเอามาหนาดิ เฮ้ย ก็คอบ่นี่ เอ้ยคนอีสาน ไอ้จอบเบิ่งนี่เด้อ ว้ายเบิ่งนี่เด้อว่าซั่น
ปลาสามมือ
นี่จอบนี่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 เห็นหัวมันบ่น่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ยเด้อ พี่พี่พี่ โอ้ยเห็นอะไรแบบ
มาเจ้าน้อง
เจียบบ้อมข่อย
เออห้องยิงเหรอ
นิดนึงไอ้โป้ข่อยยังใหญ่กว่าอยู่ เอ้ยเบิ่งเนี่ยพอ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
โอ้ย อีแมงเอ้ย อุ้ย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกจับจังได้ดิ ปุ่นปุ่นปุ่นไอ้เกมตั้งเจ้าน่ะ ปลายังน่ะปลายังน่ะ
ปลาบุญ
ปลาบุส
ปลาสลิดบ่ เออตัวบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวขายซ้ำนี่นะ กินปลาร้านยังสลัดว่าซั่นเนาะ ขายแล้วนะ
นั่นนี่ คือ ปัญหามันบ่ฮอดโลนะ ใส่ตัวนี้มันฮอดโลเด้ เออ น้ำหาแถมตัวนี้ เดี๋ยวราคาเพิ่มมาอีก ยังดึกๆ อยู่ตัวนี้ โอ้ โดน เนี่ย
เอามันขึ้นไปดู เอามันขึ้นไปดู เอาไปได้ไปได้หันเลย อย่าปล่อยมันลอยนวล
เจอตัวการเจ้าแล้ว ไอ้เจมส์
เรามา
มึงเนี่ย มึงเนี่ย ไปหาเก็บมา โอ้ ลอย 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 ลอย
เต๋าเอ้ย เต๋า ไอ้เพิ่งได้ดิ
หาเพื่อนดิ หาน้ำเกลือมา
เท่าเนาะ 108 ย่างแก่ได้
เออ ตัวนี้เป็นยางที่ลอยเก่าแก่ไปเลยครับ
เพิ่งอยู่นี่ อ่ะ ไอ้มัน
นี่แหละครับ
เล็ก
ยิงก็น่าปากเนี่ย
<coughs> ปลาสอนปอกบ่ ฮะ
คือเหมือนตอดปากเขา
คนละตัว
ไอ้มัน ไอ้นั่นก็เมียมัน
บอกไปหลีได้จัดการ
จัดการคือไปหลี
ตบกุกหูมัน คือจังไอ้คือนี่
ตายกี่ดีดีบัดนี้
นี่ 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 ตัวจอม นี่ นี่ ป้อน ป้อน
ป้อนในประเทศใช้ทางเงินไปได้ป้อน
เดี๋ยวมึงไปตีมันเห็น
ตอดเอาไว้ ได้มาซั่นมื้อนี้ เอาไปเอามาวัน วันบ่มีที่เหลือ
ไปยัง
ไปเดี๋ยวห้องผมเองนี่เป็นยังไงวะ
เอาไปซิ่วก่อยนะ ปวด
มันเป็นยังไง
แนว เดี๋ยวใส่ปลาขอนอีหลีเนาะ
เป็นของมาดีไปเลยมันวะ
ตัวนี้ตัวตึงมันงามเหลือ นักล่าปลาขอน
นี่
เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้เอาเมื่อยไปนี่
ใส่ปลาขอนอีหลีวะ
เลขครับบ่ได้
ออเดอร์เขาจะออเดอร์ก็
ตีโม่ค่ะว่าเด้อ
แคนเซิลดิ
หาซื้อได้ไหมกินหลด นี่ดอก
บ่ได้ละวางอันนี้บ่ได้
การสุดดี
3 โลร้อย
ปลาสลิดจะบ่มีตัวใหญ่เลย
เนี่ยแต่ตัวรุ่น10 ขีด
ไม่มัน
ไปแล้ว
หาแล้วปงวัน หาแล้วปงเนาะ
130เนาะ
นี่ตัวหน่อยมันพอดี
หน่อยเอาเนาะ
อีกไรอีกไร
ปลาขอนมันหลายเนาะ ปลาขอน
ปลาขวาน พ่อ
พ่อคือ
ตัวใหญ่
ตัวไต
มาลงมายังไง
ไตเงี้ยควัน ลูกขวด ต้น
เล่นกันอีกสองตัวไป
ครับจำทุ่งนี้เลยในห้องเนี่ยทุ่งนี้เลยหาทิพย์เลย
ไอ้ทุ่ง ทุ่งมันหายอยู่ ไหลดีมันเทน้ำเทท่า
เท่ทีมเดียวนี่
ไปหามาก่อน
ไอ้ที่เป็นเทน้ำเททิม
ทุ่งนี้130เนาะ
เฮ้ยปลากั้งก็เตรียมพวกปลากั้งตัวนี้
งาน ปลากิโลเอง
อันนี้ท้องอันนี้130นี่150เนาะ
เออ
3 กับ 105
ส่งออเดอร์นะครับพี่น้อง <laughs> ออเดอร์ของอะไรครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้บอกได้คำเดียวว่า เจ๋งเป่งเสง <laughs> พอกันไป EP หน้าเขาจะไปแก้มืออยู่หนองใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ดด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดียามแลง
สวัสดียามแลง